สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาฝากกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนล คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมันเดินตลาดครับพี่น้องตลาดเช้าครับ ตลาดเช้าตลาดสดบางพลีครับ ตลาดสดบางพลีครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้องสิมีของขายอะไรบ้างครับพี่น้อง เลยครับ ครับพี่น้องเดินกันมากครับ ร้าน ขายหมูขายไก่ครับ ร้านขายหมูขายไก่ครับพี่น้องนี่ครับ
ได้ยังจ๊ะ
มี ลูกค้าคึกคักพี่น้องคนหลายครับพี่น้อง ตลาดใหญ่ครับพี่น้องตลาดสดบางพลีครับ เริ่มขายแต่เที่ยงคืนครับพี่น้อง เที่ยงคืนถึง เก้าโมงเช้าครับพี่น้อง ทุกมื้อครับ นี่ขายเนื้อครับพี่น้อง เนื้อสดๆใหม่ๆครับพี่น้องนี่ครับ ต่อแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องร้านขายปลาครับพี่น้องมาฟ้าร้านขายปลา ปลาไหลครับพี่น้อง
ยอหกสามหนึ่งยอหกสามหนึ่งสามสอง
ปลาตัวนี้ครับพี่น้อง
ไรไหนหนึ่งสี่เท่ากันนะแกคนนี้
เต็มเลยปลาเอาหลุดเลยตอนนี้
ปลาไหมครับ ครับ
มันกระโดดอ่ะ ปลามีตัวตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไปต่อเลยครับพี่น้อง ส่วนมากจะมีร้าน ขายไก่ขาย หมูครับพี่น้อง หลายครับ เป็นตลาดสดครับพี่น้องตลาด ขายตั้งแต่เที่ยงคืนครับพี่น้องเที่ยงคืน ถึงเก้าโมงเช้าครับพี่น้อง
ซ้ายเหลืองซ้ายนะครับ
ครับผม
ไปยุ่งมาเลย ซ้ายยุ่ง ไปยุ่งมาเลย ซ้ายเหลืองซ้ายนะครับไปยุ่งมาเลยมาเอาซ้ายยุ่งมา
ร้อยสามห้าครับพี่น้อง สามห้าร้อยสามสิบ นี่รู้สึกว่าคึกคักครับพี่น้อง ขึ้นมากับเป็นพี่น้อง พี่น้องทาง เมียนมาพม่าครับพี่น้องหลายครับพี่น้อง ครับพี่น้องเป็นร้านขายหมูครับหลายครับ ขายหมู
อันนี้ราคาเดิมหมดใช่ไหม
ราคาตามป้ายเลยครับพี่น้องราคาตามป้ายเลยครับ ตลาดใหญ่ครับพี่น้อง เป็นหลายซอยครับหลายซอกหลายซอยครับ ร้านขายไก่ครับพี่น้องไก่เหนียวครับพี่น้อง ไก่มาไก่เหนียวแบบนี้ครับ ตัวใหญ่ครับ
ห้าสิบบาทเลยห้าสิบบาท
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ชิต เมืองอาจ ชาแนล นี้นะครับพี่น้อง ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาด้วยนะครับพี่น้อง อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยครับพี่น้อง หลายครับพี่น้อง
อ๋อหมูไม่มีแล้วเหรอ
นี่ครับพี่น้อง ส่วนมากเลยมีแต่ร้านขายหมูครับหลายครับหลายขายขายหมูขายไก่ครับพี่น้อง ตลาดสดบางพลีครับพี่น้อง เปิด เที่ยงคืนครับพี่น้อง เปิดเที่ยงคืนถึง เก้าโมงเช้าครับ
อ่าเลือกได้เลยจ้าได้เลยจ้าเลือกได้เลยจ้าเลือกได้เลยพี่น้องเลือกเลยจ้า เกี่ยวก็ขายนะจ้าไม่เกี่ยวก็ขายนะจ้า
รูปใส่โลก็มีครับพี่น้องรูปใส่โล นี่ใส่ โลนี่ก็ห้าหกโลครับโลหนึ่งครับ เดินต่อแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องร้านนี้ขายปลาครับพี่น้อง พี่น้องร้านนี้ลูกค้าเต็มเลยครับพี่น้องร้านขายปลาครับ ร้านขายปลาขายไก่ครับหลายครับพี่น้องบางไก่ขายหมู ลูกค้ายืนรอเต็มเลยครับพี่น้องลูกค้า พี่น้องเข้า พม่าครับพี่น้อง
อันนี้โลนะโลละแปดสิบ ใช่
โซนนี้เป็นโซนขายผักครับขาย ขายพวกผักพวกกันนี่ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ชิต เมืองอาจ ชาแนล เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้อง
ห้าบาทไม่หมูย่างแบบเนี้ย
นี่ผมพาพี่น้องมาอยู่ตลาดสดบางพลีครับพี่น้อง ตลาดเช้าครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันครับ ขอให้พี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงนะครับ
สิบบาทสิบบาทจ้าวันนี้วันเดียวจ้า
นี่กับมานี่ครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ สวัสดีครับ